นิยายวายเรื่อง Dangerous Love รักอันตรายนายมาเฟียประพันธ์ โดยสมิงคูวอนไววิสานำมาปรับปรุงใหม่ EP 3 ครับ อย่างบ้านคุณที่นี่สวยจังพาเทลเที่ยวบ้างได้หรือเปล่าครับ ในเมื่ออีกฝ่ายส่งบทมามีหรือว่าเขาจะไม่ต่อบทกลับอย่างน้อย เขาก็ต้องใช้ชีวิต ที่นี่การที่มีตัวตนในฐานะคนรักผู้นำตระกูลมันก็คือใบเบิกความปลอดภัยของตัวเองอย่างหนึ่งจำคำปู่ไว้นะเทลไม่ว่าจะต้องมีชีวิตอยู่ให้ดีแล้ว รีบกลับมาหาปู่คำพูดของปู่ราวกับรู้อะไรบางอย่างก่อนที่เขาจะเดินทางมาที่นี่มันยังฝังอยู่ในหัวเขา ได้สิเราคำนับคุณตาเสร็จเดี๋ยวฉันพาไป การแสดงความรักของทั้งสองคนอยู่ในสายตาของพ่อบ้านสูงวัยตลอดเวลา เทลรู้ตัวดีว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเป็นที่จับตามองของทุกคนดูเหมือนว่า ที่นี่จะมีหูตาของหลายคนเลยคงต้องระวังตัวแบบที่เขาบอกไว้สินะ กว่าจะโผล่หน้ามาหาฉันได้นะ เสียงของชายสูงวัยในชุดสบายๆเดินออกมาจากประตูอีกฝั่งที่เชื่อมต่อกันแม้ว่าจะดูแก่ชรามากแล้ว แต่ความน่าเกรงขามก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยเทลรู้สึกได้ทันทีว่าคุณตาคนนี้ของหยางจงเป็นคนที่อันตรายมาก อาจจะดูอันตรายกว่าคุณปู่ของเขาเลย ผมเพิ่งกลับมาจากไทย หยางจงตอบเสียงนิ่งเรียบ ฉันรู้แล้ว นี่น่าเหรอคนที่แกจะพามาแต่งงานด้วย ลีจือเทามองชายหนุ่มหน้าสวยที่หลานชายพามาตั้งแต่หัวจรดเท้า ครับ เทลทักทายคุณตาสิ เทลลุกออกจาก นายคบกับหลานฉันนานแล้วเหรอ ไม่ครับผมกับอย่างเราเจอกันไม่นานผมเป็นลูกชายของแก๊งมังกรแดงคุณตาก็น่าจะพอรู้ เทลคิดว่าคนพวกนี้คงสืบเรื่องของเขามาก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนคำถามของเทลจะทำให้ชายแก่แบบจือเทาพอใจอยู่ไม่น้อยนานๆทีจะมีเด็กหนุ่มมากล้าพูดกับเขาแบบนี้ ใช่ถึงนายจะเป็นลูกชายแก๊งดังในไทย แต่ที่นี่นายก็อาจจะไม่ได้รับการต้อนรับดีๆแบบที่หวังไว้ก็ได้นะ ทำไมครับผมเพิ่งรู้นะครับว่าคนที่จะมาแต่งเป็นเมีย เฮ้ยมาแต่งเป็นคู่ชีวิตของหัวหน้าตระกูล จะไม่ได้รับการต้อนรับดีๆ อย่างครับแล้วแบบนี้ถ้าลูกของเราเกิดมาเขาจะเป็นยังไงเหรอ พูดคำถามที่ถูกยิงมาแบบไม่ทันตั้งตัวทำเอาสำลักน้ำที่กำลังยกดื่มเลย แค่ อะไรนะ ลูกคำว่าลูกทำเอาคนเป็นปู่ถึงกับตื่นเต้นขึ้นมาเพราะเขาอยากมีเหลนที่เป็นสายเลือดตรงมานานแล้ว แต่หลานชายอายุก็50 ปีแล้ว แต่ไม่ยอมแต่งงานสักทีไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไร แต่ถ้าเด็กหนุ่มตรงหน้าสามารถสานฝันของเขาได้ คุณตาอย่าไปฟังเด็กคนนี้มาก เลยครับผมยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นแค่อยากใช้ชีวิตกับเด็กคนนี้สองคนไปก่อน หยางจงรีบแก้ตัวขืนเขาให้ความหวังตามากกว่านี้พอถึงบทสรุประหว่างเขากับเทลมีหวังวุ่นวายแน่แกก็อายุปูนนี้แล้วจะมีลูกสักคนสองคนมันจะเป็นอะไร เทลใช่ไหมถ้านายทำให้ฉันมีเหลนได้ฉันจะทำตามที่นายต้องการทุกอย่างเลย เทลรีบยิ้มกว้างเป็นการตอบรับดูท่าทางเขาจะหาคนที่ช่วยปกป้องตัวเองได้หนึ่งคนแล้วสินะถึงแม้แล้วจะไม่คิดจะมีลูกกับหลานชายอีกฝ่ายก็ตามที episode 8คู่รักแค่ต่อหน้าคนอื่นคฤหาสน์หลักตระกูลหลี่ที่นี่จะเป็นบ้านของนายนับตั้งแต่วันนี้ไปเทลมองบ้านทรงยุโรปหลังใหญ่ตรงหน้าแล้วยิ้มเล็กน้อย ถ้าให้เลือกเขาอยากอยู่บ้านจีนโบราณหลังนั้นมากกว่าดูมีอะไรให้เขาศึกษามากกว่านี้ ครับอีกเรื่องฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาจะพูดอะไรให้ระวังคำพูด ทำไมถึงต้องไปพูดเรื่องมีลูกกับคุณตาแบบนั้นด้วย ผมก็แค่พูดไปเรื่อยเองไม่คิดว่าคุณตาของคุณหลีจะคิดเป็นตุเป็นตะแบบนั้น นายอย่าเอานิสัยโกหกปลิ้นปล้อนแบบนั้นมาใช้กับคนในครอบฉัน หยางจงกระชากเทลเข้ามาหาตัวเองอย่างแรงทำให้คนที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเซถลามาปะทะแผลนอกกว้างผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเลิกกระชากลากถูผมสักทีเทลเงยหน้าขึ้นสบตากับหยางจงอย่างหาเรื่องทำไมเขาต้องเป็นฝ่ายยอมถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียว ด้วยขืนเขายอมแบบนี้ไปเรื่อยสุดท้ายแล้วเขาคงจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปตลอดแน่ๆฉันก็บอกนายแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอะไรตามอำเภอใจ เอ๊ะคุณ เจ้านายครับถึงแล้วครับกังเยเว่ที่เห็นท่าทางไม่ดีเลยพูดขึ้นหลังจากที่รถเข้ามาจอดเทียบหน้าประตูทางเข้าบ้านแล้วรู้แล้วพวกนายลงไปกันก่อนไปสิหยางจงตะคอกเสียงดังเมื่อเห็นว่าลูกน้องของตัวเองพากันลังเลฉันขอเตือนนายไว้ก่อนนะว่าอย่าล้ำเส้นอีกไม่อย่างนั้นฉันจะส่งนายกลับไทยทันทีกล้าเหรอครับ ทั้งที่เป็นคำขอของรุ่นน้องสุดที่รักขนาดนั้น เทลอที่จะเอาพ่อเลี้ยงของตัวเองมาไขว่หยางจงไม่ได้จริงๆแต่ดูเหมือนว่าการที่เขาจะไขว่อีกฝ่ายแบบนั้นจะเป็นการคิดผิดอย่างมหันต์เพราะตอนนี้เขาถูกมือแกร่งบีบเข้าที่คอและจับกดลงบนเบาะรถอย่างแรงทำเอาคนตัวเล็กที่ถูกจับกดถึงกับกระเสือกกระสนหาทางรอด แค่แค่ปล่อยผมนะปากเก่งอีกสิฉันไม่ได้มีความอดทนมาให้คนแบบนายให้คนแบบนายมาต่อปากต่อคำด้วยนะ แววตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชาทำให้เทลรู้สึกหวั่นใจขึ้นมาเขาไม่เคยรู้จักหยางจงมาก่อน เขาไม่น่าที่จะท้าทายผู้ชายคนคนนี้เลยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทำอะไรได้บ้าง ปล่อยผมหายใจไม่ออกพอเห็นท่าทางดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดหยางจงก็ยอมคลายมือออกจากลำคอระหงช้าๆแต่รอยแดงจากแรงบิดยังปรากฏบนคอขาวอย่างเห็นได้ชัดเทลพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นนั่งก่อนที่จะลูบคอตัวเองเบาๆตอนนี้สิ่งที่เขารู้อย่างหนึ่ง จากการเจอเหตุการณ์นี้บอกได้เลยว่าไอ้ลุงบ้าที่นั่งข้างๆเขาตอนนี้เป็นพวกอารมณ์ร้อนป่าเถื่อนไม่ต่างจากสัตว์ป่าเลย เพราะอย่างนั้นเขาไม่ควรกวนอารมณ์คนคนนี้แค่ นึกว่าจะตายแล้วนายก็เป็นลูกมาเฟียนี้ไม่เรียนวิชาป้องกันตัวเบื้องต้นไว้บ้างหรือไง ต่อให้ผมเก่งแค่ไหนคุณมาประชิดตัวขนาดนี้ก็พลาดท่าได้ครับเทลพูดเสียงอ่อน ความจริงเขาก็พอเรียนศิลปะป้องกันตัวกับบอดี้การ์ดมาบ้างแต่ด้วยแรงและระยะประชิดตัวจากอีกฝ่ายแบบนั้นต่อให้เก่งแค่ไหนเขาก็กันไว้ไม่ทันหรอก ถ้าอย่างนั้นนายไปเรียนศิลปะป้องกันตัวเองกับกังเยเว่เพิ่มทุกเย็น เพราะที่นี่มีอันตรายมากกว่าที่นายคิดมาก อันตรายมากที่สุด ที่ผมเจอตอนนี้ก็มีแต่คุณนั่นแหละ เอาละลงจากรถกันเถอะแต่ฉันขอเตือนนายไว้อีกรอบนะ ฉันไม่ใช่คนดีอะไรความอดทนฉันมีขีดจำกัด และอย่าคิดที่จะเอาเรื่องของวินมาต่อรองกับฉันวินมีค่ามากกว่าจะเอามาเป็นเครื่องมือต่อรองให้เด็กแบบนายผู้จบอย่างจงก็ก้าวขาเดินลงจากรถที่เปิดประตูคอยไว้ทันที ชี้ดูท่าทางเขาจะชอบพ่อวินจริงๆสินะผมจะไม่มีทางให้คุณสมหวังแน่ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับข้านายท่านทันทีที่เทลเดินมายืนเคียงข้างอย่างจงทุกคนภายในบ้านก็ต่างพากันโค้งตัวทักทาย เทลได้แต่มองฉากเวอร์ วังอลังการตรงหน้าแล้ว ขำในใจบ้านเขายังไม่เวอร์ขนาดนี้เลย ทุกคนอยู่ที่นี่ครบแล้วใช่ไหมพ่อบ้านสุนใช่ครับนายท่านฉันจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่เทลต่อไปนี้เทลจะมาเป็นนายของบ้านหลังนี้อีกคนจำไว้ว่าให้ดูแลเขาให้ดีเหมือนที่ดูแลฉันเพราะอีกไม่นานฉันจะแต่งงานกับเขาทุกคนภายในบ้านที่เพิ่งรู้ข่าวก็ต่างสงสัยคงจะมีแค่บางส่วน ที่เป็น spy ถูกส่งเข้ามาไม่มีท่าทีเอะใจกับสิ่งที่ได้ยินเพราะรู้มาก่อนอยู่แล้ว นายท่านจะให้ผมจัดเตรียมห้องไหนไว้ให้คุณเทลดีครับพ่อบ้านสุนรีบถามเมื่อเห็นว่าในบ้านจะมีผู้มาอยู่อาศัยเพิ่ม เอากระเป๋าเทลไปเก็บไว้ที่ห้องฉันก็พอครับ พ่อบ้านรับคำเทลกระตุกเสื้อหยางจงก่อนจะส่งซิกให้อีกฝ่ายโน้มตัวลงมาหาตัวเอง หลังจากที่ได้ฟังคำพูดของหยางจงที่บอกพ่อบ้านหยางจงพอเห็นแบบนั้นก็ถอนหายใจแรงๆทีหนึ่งก่อนจะทำตามที่เทลขอ ผมต้องนอนห้องเดียวกับคุณเหรอครับ เทลกระซิบข้างหูหยางจงเบาๆ ใช่ สำหรับคนทั่วไปภาพตรงหน้าอาจจะเป็นเรื่องปกติมาก แต่สำหรับคนรับใช้ในบ้านแล้ว เป็นเรื่องที่เกินคาดหมายไปมาก เพราะไม่มีใครเคยเห็นผู้นำตระกูลคนปัจจุบันทำแบบนี้กับใครมาก่อนแม้กระทั่งกังเยเว่ที่รู้เรื่องราวความเป็นไปทั้งหมด ก็ยังอดแปลกใจไม่ได้ เจ้านายเราแสดงเนียนขนาดนี้เลยเหรอ พ่อบ้านสุนให้เตรียมอาหารขึ้นไปไว้ในห้องให้ฉันด้วยนะแล้ว ก็อย่าให้ใครขึ้นไปข้างบนอีกจนกว่าฉันจะสั่ง ได้ครับ หลังจากที่แยกย้ายกันแล้วหยางจงก็พาเทลมาบนห้องนอนของตัวเอง ท่าทางของเด็กหนุ่มที่ไม่มีความหวาดกลัวอะไรแม้จะเข้าห้องนอนคนแปลกหน้า ทำให้เขาอดที่จะคิดไม่ได้ว่าเด็กคนนี้คงเข้าห้องผู้ชายมาจนชินแล้ว ห้องคุณหลีสวยมากเลยนะครับแต่ว่ามันดูมืดไปหน่อย ถ้ามีสีสันกว่านี้ก็คงจะดี เทลเดินสำรวจไปรอบๆก่อนจะพูดอย่างเรื่อยเปื่อย ถ้านายอยากเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนเลยแล้วกันบอกพ่อบ้านสุนได้ เพราะยังไงนายก็ต้องพักอยู่ที่นี่อีกสักระยะ เทลแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเขาหันไปมองหยางจงอีกครั้งตอนแรกเขานึกว่าอีกฝ่ายจะพูดเชิงดุเขาซะอีกว่าเข้าไปยุ่งกับของส่วนตัวโดยไม่ได้ขอความคิดเห็น ผมเปลี่ยนได้จริงเหรอครับ ฉันจะยกห้องนี้ให้นายส่วนห้องฉันจะอยู่ข้างๆแต่ว่าเวลาเข้าออกฉัน จะเข้าออกทางประตูห้องนี้ประตูเดียว หยางจงชี้ไปที่ผนังฝั่งด้านขวามือที่เป็นตู้หนังสือขนาดใหญ่ ส่วนคนที่มองตามก็ได้แต่ขมวดคิ้วอย่างสงสัย เพราะไม่รู้มันจะเดินเข้าออกยังไง คือ มันเป็นประตูลับนะ ออกแบบในหนังจีนใช่ไหมครับ เทลถามอย่างตื่นเต้นก่อนที่จะเดินตรงไปที่ชั้นหนังสือที่ทำจากไม้ชั้นดี มันเปิดยังไงเหรอครับ ทำไมอยากย่องเข้าไปหาฉันเหรอ คำถามของคนที่นั่งไขว้ขาอยู่บนเตียงทำให้เทลอดที่จะหมั่นไส้ไม่ได้ใครมันจะไปย่องหาคุณกัน ไม่ต้องห่วงหรอกครับผมไม่จำเป็นต้องย่องไปหาใครก่อน เหรอ ฉันจะขอย้ำนายอีกเรื่องนะว่าต่อหน้าคนอื่นนายต้องเล่นบทคนรักฉัน ให้ดีไม่อย่างนั้น ฉันก็ไม่รับรองความปลอดภัยของชีวิตนายได้ เทลตวัดสายตาไปมองคนที่พูดตอบรับตัวเองด้วยน้ำเสียงประชดประชันท่าทางที่กวนประสาทของอีกฝ่ายทำให้เขาถึงกับต้องสูดลมหายใจเข้าลึกๆใจเย็นไว้ให้เทลอย่าไปตอบโต้ผู้ชายคนนี้พโสก้าวก๊อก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 ใครครับเทลที่อยู่ในชุดคลุมสีขาวนุ่มฟูเดินออกมาเปิดประตูห้อง หลังจากที่ได้ยินเสียงแบบนี้ดังอยู่สักพักเขาเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จแต่กำลังจะใส่เสื้อผ้าแต่ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูก่อนพอดีแกรก หลังประตูบานใหญ่ที่เปิดออกเทลก็เห็นหญิงสาวหน้าตาสวยที่ตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนยืนยิ้ม ให้อย่างเป็นมิตร สวัสดีค่ะอาจเป็นการเสียมารยาทฉันชื่อหนิงชัยหงเป็นพี่สะใภ้ของคุณหลี่เห็นคนบอกว่าคุณเทลครับ ผมชื่อเทลค่ะคุณเทลเห็นคนบอกว่าคุณจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราฉันเลยอยากมาแนะนำตัวด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาแนะนำตัวเป็นการส่วนตัวข้างบนนี้อีกอย่างฉันเพิ่งรู้นะว่าพวกคนตระกูลรองเดินเข้าออกบ้านหลังนี้ได้แบบไม่มีใครจับตามองเทลสะดุ้งตัวตกใจเมื่อเสียงทุ้มดังขึ้นข้างหูก่อนที่แขนแกร่งเต็มไปด้วยมัดกล้ามจะกอดรัด เข้าที่เอวเล็กของตัวเองกลิ่นแชมพูที่ไม่ค่อยต่างจากของตัวเองโชยออกมาจากคนที่กำลังกอดทำให้เทลรู้ได้ทันทีว่าหยางจงก็คงเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ แต่ที่สงสัยคือทำไมเขาถึงรู้ว่ามีคนมาเคาะประตู เพราะตั้งแต่ที่มาถึงอีกฝ่ายก็เดินไปหายไปห้องด้านหลังกำแพงแล้ว ยังไม่ออกมาเลย คุณหลีคะชัยหงไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะคะเพียงแค่กลัวว่าคุณเทลจะเหงาไม่มีเพื่อนเลยอยากมาชวนคุยด้วยนะคะชายหงมองหยางจงด้วยความรู้สึกบางอย่างแววตาที่เธอมองมันเต็มไปด้วยความว้าวอนจนเทลที่เป็นคนเพิ่งจะเข้ามาใหม่ ยังสัมผัสได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มีความปรารถนาต่อผู้ชายที่กำลังพูดด้วยมากแค่ไหน ขอบคุณมากนะครับที่หวังดีแต่สำหรับผมแล้วขอแค่มีหยางหยางอยู่ผมก็ไม่เหงาเลยครับ จริงไหมครับหยางหยางจะไม่ทำให้เทลเหงาใช่ไหม เทลหันกลับไปเผชิญกับหยางจงก่อนจะสวมกอดเอวแกร่งเบาๆคือก็ตามนั่นแหละเธอลงจากตึกไปได้แล้ว และขอบอกไว้นะว่าคราวหลังอย่าขึ้นมาบนนี้อีกถ้าฉันไม่อนุญาตหยางจงพูดกับชัยหงด้วยน้ำเสียงราบเรียบทำเอาคนที่ถูกเตือนถึงกับหน้าถอดสีถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะและก็ขอโทษด้วยที่เข้ามารบกวนเวลาคุณทั้งสอง ด้วยความกลัวชัยหงรีบโค้งตัวให้ทั้งสองคนก่อนที่จะรีบหมุนตัวเดินออกไป ส่วนเทลก็หน้ามองตามจนสุดสายตาจะเนียนกอดอีกนานไหม เฮ้ยขอโทษครับ เทลรีบผลักตัวออกจากคนที่ตัวเองกำลังกอดไว้เขาเพิ่งจะสังเกตว่าหยางจงก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากตัวเองคือใส่ชุดคลุมตัวยังเปียกชุ่มไปด้วยหยดน้ำมิน่าละได้กลิ่นแชมพู ผู้หญิงคนนั้นพูดอะไรกับนายอีกหรือเปล่า ไม่ครับไม่ได้พูดอะไรคุณหลี่ก็เข้ามาก่อน คนในบ้านหลังนี้เชื่อไม่ได้สักคนจำคำของฉันไว้นะ แม้แต่คุณด้วยใช่หรือเปล่าครับไม่รู้อะไรดลใจทำให้เขาถามหยางจงออกไปแบบนั้นแต่เขาก็แค่อยากรู้ถึงแม้ จะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วก็ตามว่าคนคนนี้แหละอันตรายที่สุด นั่นมันก็แล้ว แต่นายจะคิด ครับเทลตอบสั้นๆ เพียงคำเดียวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ส่วนหยางจงเองก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาเลือกที่จะเดินออกจากตรงนั้นแล้วกลับห้องของตัวเอง บ้าจริง นี่คนอายุ50จริงเหรอ เทลถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างโล่งงอกก่อนที่จะใช้มือกุมหัวใจที่กำลังเต้นเร็วของตัวเอง พี่อเล็กนะได้ฉายาว่าแวมไพร์หนุ่มด้วยนะลูก คำพูดของพ่อเลี้ยงที่เคยเล่าเรื่องของหยางจงให้ฟังมันผุดเข้ามาในหัวของเทลอีกครั้งแวมไพร์ ก็เหมาะกับเขานะหน้าตายังดูดีอยู่เลย ไม่เหมือนลุงลุงหน้าโหดเพื่อนของพ่อกริ้งกริ้งเทลที่ยืนคิดอะไรเพลินๆอยู่ที่หน้าประตูก็ต้องตื่นจากภวังค์เมื่อเสียงโทรศัพท์ของตัวเองที่วางอยู่บนเตียงดังขึ้นเดดิพออิน ครับพ่อวิน เทลถึงหรือยังลูกทำไมไม่โทรมาหาพ่อบ้าง เสียงที่ดังออกมากลับไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์แต่เป็นพ่อแท้ๆของเขาแทน เทลเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะครับกำลังจะโทรหาพอดีเลย คนที่นั่นทำอะไรลูกหรือเปล่า พวกเขาต้อนรับลูกไหม ถ้าไม่ต้อนรับเดี๋ยวพ่อจะไปรับลูกกลับบ้านเราเดี๋ยวนี้เลย คนเป็นพ่อแบบตรินรีบตีโพยตีพายไว้ก่อนเพราะตอนนี้เขาคิดถึงลูกชายมาก อยากให้ลูกกลับมาหาไวๆ พ่อครับทุกคนดีกับเทลมากครับพ่อก่อนที่จะมาบ้านอย่างก็พาเทลไปคำนับคุณปู่มา เพื่อความสบายใจของพ่อเทลเลยพูดแบบนั้นออกไปขืนพ่อรู้ว่าเขาถูกทำยังไงระหว่างเดินทางมาบ้างมีหวังคงเกิดการปะทะกันระหว่างแก๊งมาเฟียจากไทยและจากจีนแน่ งั้นเหรอพี่ตรินวินขอคุยกับลูกบ้าง เทลพ่อเองนะลูก ครับพ่อวิน ลูกอยู่ที่นู่นโอเคใช่ไหม น้ำเสียงของพ่อเลี้ยงฟังดูเศร้าและห่วงใยในเวลาเดียวกันเลยทำให้เทลพ่อจะรู้ว่าพ่อเลี้ยงของเขาคงจะรู้สึกผิดต่อเขา โอเคครับพ่อวินไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพ่อจะรีบจัดการเรื่องน้องชายตัวแสบของเราให้เร็วที่สุด จัดการเรื่องอะไรเหรอไทเกอร์กับไทกามีอะไรเหรอวิน ไม่มีอะไรหรอกครับเทลงั้นแค่นี้ก่อนนะลูกอาทิตย์หน้าพวกพ่อจะรีบบินไปหาลูกให้เร็วที่ ตรินที่ไม่รู้เรื่องได้แต่สงสัยในสิ่งที่คนรักกับลูกชายคุยกัน ได้ครับถ้าอย่างนั้นพ่อดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับได้ลูกด้วยนะเดี๋ยวสิที่รักให้พี่คุยกับลูกกะตูดตูด เทลยิ้มให้กับโทรศัพท์ในมือของตัวเองแต่ไม่ทันไรรอยยิ้มของเขาก็แปลเปลี่ยนเป็นความเศร้าความจริงแล้ว เขาอยากกลับไปหาทุกคนมากอยากยิ้มอยากหัวเราะอยากทำทุกอย่างด้วยเหมือนเมื่อก่อนเขาได้เพียงแต่ภาวนาว่าน้องชายจะเลิกหลงผิดในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูก เฮ้อคิดถึงทุกคนจังเลยดูเหมือนว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและเรื่องที่เจอระหว่างวันทำให้เทลที่กำลังนอนคิดอะไรเพลินๆค่อยๆพลอยหลับไป ต่างจากใครบางคนที่อยู่อีกห้องมองพฤติกรรมของผู้เข้ามาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ใหม่ ผ่านจอมอนิเตอร์ขนาดเล็กที่กล้องจรปิดถ่ายไว้ได้เด็กคนนี้บางทีก็เหมือนจะเป็นคนที่เจ้าเล่ห์บางทีก็ดูใสซื่อเหมือนเด็ก เพราะแบบนี้หรือเปล่านะเขาถึงเริ่มสนใจอยากรู้ว่าที่แท้จริงแล้วเด็กคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่episode 10คำกล่าวหาตื่นได้แล้วมั้งจะนอนขี้ซอกไปถึงไหนคนกำลังปลุกเริ่มสำรวจมองใบหน้าเนียนใสของคนที่กำลังหลับเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ยอมตื่นสักทีพอเด็กหนุ่มตรงหน้าหลับแบบนี้แล้วเหมือนคนที่ดูไม่มีพิษมีภัยเลยแม้แต่น้อยไม่คิดว่าคนที่หน้าใสซื่อขนาดนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์คอยหลอกปั่นหัวคนนั้นคนนี้สายตาคมกริบค่อยๆลดสายตามองต่ำลงเรื่อยๆไล่จากใบหน้าสวยลงมาถึงลำคอระหงก่อนจะเผลอมองแผลนอกขาวเนียนและยอดอกเล็กสีชมพูที่ตัวเองเคยสัมผัสมาแล้วครั้งเพียงแค่คิดถึงคืนนั้นแก่นกายใต้กางเกง ก็เริ่มมีปฏิกิริยาอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งขาเรียวสวยที่โผล่พ้นชายชุดคลุมที่สวมใส่ออกมามันยิ่งทำให้เขาแทบระงับอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ ถ้านายยังไม่ตื่นฉันเลิกอยากกินแล้วมากินนายแทนนะ แม้จะขู่ไปแบบแต่เขาก็รู้ดีว่าคนที่กำลังหลับไม่มีทางตื่นขึ้นมาแน่ๆเพราะอย่างนั้นแล้วรอยยิ้มแสนเจ้าเล่ห์เลยปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาอย่างจงค่อยก้มลงจูบบนไหล่เปล่าเปลือยเบา ความเย็นของริมฝีปากที่แตะลงบนผิวทำให้คนที่หลับอยู่ถึงกับห่อไหล่ โดยอัตโนมัติแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เสือร้ายจอมเจ้าเล่ห์แบบอย่างจงจะหยุดเขาค่อยเคลื่อนใบหน้าลงอย่างช้าจนริมฝีปากมาหยุดบนยอดอกสีชมพูสวย เพียงแค่ปากครอบครองยอดอกไว้เสียงครางของคนที่หลับก็เปล่งออกจากลำคอยิ่งตอนนี้ลิ้นสากกวาดเลียไปรอบๆยิ่งทำให้เทลเสียวสถานมันไม่ใช่ฝันในที่สุดคนหลับสนิทก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเมื่อรู้ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความฝัน ปล่อยนะทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยผมเทลโวยวายเสียงดังทั้งผลักทั้งดันคนที่กำลังก้มหน้าหยอกเย้ากับยอดอกตัวเองแต่ไม่รู้ทำไมถึงแม้ว่าจะพยายามปฏิเสธแต่ความสยิวเสียวซ่าน ที่ได้รับมันทำให้เขาเผลอเคลิบเคลิ้มไปชั่วขณะ อ้าวตื่นเร็วจังคราวนี้อย่างจงยอมล่าถอยความจริงแล้ว แม้จะเสียดายความขาวหอมเนียนราวกับเค้กแสนอร่อยตรงหน้าแต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำอะไรแบบนี้เขาต้องพาเด็กคนนี้ไปเผชิญหน้ากับสิ่งอันตรายในบ้านที่ตัวเองต้องอาศัยอยู่ คุณทำอะไรเนี่ยคนที่เพิ่งถูกปล่อยให้เป็นอิสระรีบถอยตัวไปด้านหลังบ้าจริงทำไม แวบหนึ่งเราถึงนึกถึงเรื่องนั้นกันนะ ก็ฉันปลุกแล้ว นายไม่ยอมตื่นอีกอย่างฉันก็บอกนายแล้วว่าถ้าไม่ยอมตื่นจะทำอย่างอื่นแทน แล้วนายก็ไม่ยอมตื่นฉันเลยคิดว่าจะอนุญาตไง ใครมันจะไปอนุญาตเมื่อกี้ผมหลับคุณหลีเข้าใจไหมครับว่าผมหลับผมจะไปอนุญาตคุณเรื่องแบบนั้นตอนไหน เทโวยวายจนหน้าแดงแต่ถึงจะโวยวายยังไงคนที่เป็นคนก่อกวนก็ไม่ได้สำนึกผิดเลยสักนิดอีกอย่างรสสัมผัสจากลิ้นสากที่สัมผัสยอดอกตัวเองมันยังทิ้งความรู้สึกไว้อยู่เอาละในเมื่อตื่นแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะเราต้องลงไปข้างล่างกันแล้วเพราะตอนนี้ทุกคนคงรอกินข้าวอยู่ทุกคนบ้านหลังนี้มีคนอื่นอยู่ด้วยเหรอครับมี พวกตระกูลรองนะแต่ไม่ได้อาศัยอยู่คฤหาสน์ใหญ่กับพวกเราแต่แยกตัวออกไปด้านหลังวันนี้นายมาอยู่ที่นี่ฉันเลยเรียก ให้มาทำความรู้จัก ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ ให้ฉันเปลี่ยนช่วยไหม อย่างจงถามเสียงดังระหว่างที่เทลเดินเข้าห้องแต่งตัวไป ขอบคุณแต่วันหลังไม่จำเป็นต้องมีความคิดช่วยเรื่องแบบนี้ครับเทลรีบตะโกนตอบกลับระหว่างที่เขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ก็สะดุดตากับยอดอกของตัวเองที่บวมแดงเล็กน้อย เลยใช้นิ้วสัมผัสมันเบาๆแต่ยิ่งทำแบบนั้นมันยิ่งเหมือนเขากำลังกระตุ้นตัวเองจนตอนนี้ เหมือนมีอารมณ์แปลกพลุ่งพล่าน บ้าจริงทำไมต้องทำแบบนี้กับเราเป็นพวกตาแก่ตันหากลับหรือไง ไม่นานเทลก็ออกมาพร้อมชุดซึ่งอย่างจงก็นั่งรอที่เตียงเหมือนเดิม แต่ในมือของอีกฝ่ายกลับถือภาพครอบครัวของเขาอยู่คงจะดูพ่อวินอีกละสิผมเสร็จแล้วครับจะไปเลยหรือเปล่า นายก็ดูเป็นเด็กใส่ซื่อนะไม่คิดว่าจะเจ้าเล่ห์มากแผนการ เสียงทุ้มของคนที่นั่งอยู่บนเตียงพูดขึ้น ทำให้เทลที่กำลังจะเดินออกไปชะงักเท้าไว้ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทำไมคุณคิดได้เข้าใจผิดแบบนั้นแต่ผมไม่เคยทำเรื่องที่คุณกล่าวหามาเลยสักอย่างงั้นเหรอถ้านายไม่ทำน้องชายของนายจะลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้น เหรือลากกันไปนัวเนียหลังร้านเหล้าและก็ควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้ารวมทั้งโดดขึ้นเตียงมีเซ็กกับผู้ชายที่ไม่รู้จัก นัวเนียหลังร้านเหล้า ควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้ามีเซ็กกับผู้ชายที่ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เอาอะไรมาพูดแม้เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องจริงก็ตามทีเถอะ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณไปเอาเรื่องพวกนี้มาจากไหนหรือฟังมาจากใครแต่ผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นไม่เคยเทลยืนยันเสียงหนักแน่น ช่างเถอะไปกันได้แล้วพรึบอย่างจงลุกขึ้นจากเตียงก่อนเดินไปจับมือเล็กแต่ทีที่จับก็โดนสะบัดทิ้งอย่างแรงจะช่างได้ยังไงคุณเอาแต่ต่อว่าผมพอผมจะอธิบายคุณก็ไม่ฟัง ผมไม่เคยทำเรื่องพวกนั้นสักหน่อยแม้เรื่องอย่างหลังจะทำมันจริงๆ ก็เถอะแต่ตอนนั้นผมเมา ทั้งที่ผมเป็นครั้งแรกผมผิดมากหรือฮือออเทลที่เริ่มหมดความอดทนก็ปล่อยน้ำตาของตัวเองไหลออกมาเขาไม่ได้อยากร้องไห้ต่อหน้าผู้ชายคนนี้เลยสักนิด และคงเป็นคนสุดท้ายที่อยากร้องไห้ให้เห็นแต่ตอนนี้เขาอดทนต่อไปไม่ไหวแล้วแค่เรื่องที่น้องชายตัวเองมีความรู้สึกแบบนั้นด้วยเขาก็ทรมานใจแย่ผู้ชายคนนี้ยังจะมากล่าวหาเขาเพิ่มอีก ส่วนคนที่เป็นต้นเหตุก็ตกใจแวบหนึ่งเขาไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะร้องไห้ออกมาแค่เรื่องพวกนี้ก่อนหน้านี้เขาทำให้เจ็บยังไม่ร้องสักนิด เขาตัดสินใจดึงร่างเล็กมากอดไว้หลวมการที่หยางจงทำแบบนั้น ทำให้เทลตกใจไม่น้อย จะทำอะไรนะครับ อึกเทลพยายามที่จะผลักหยางจงออกทั้งน้ำตา ทำให้นายหยุดร้องไงถึงไปทั้งอย่างนี้คงมีคนสงสัยแน่ ไม่ต้องมากอดเดี๋ยวผมก็หยุดเอง แม้จะพยายามที่จะผลักเท่าไหร่แต่มันก็ไม่เป็นผลเลยสักนิดเหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังผลักกำแพงหินอยู่แต่ตอนนี้นายยังไม่หยุดเพราะงั้นฉันจะใช้วิธีของฉัน พูดจบหยางจงก็ผลักตัวเทลออกเล็กน้อยก่อนจะก้มตัวลงปิดปากเล็ก ที่กำลังสะอื้นด้วยปากของตัวเอง ส่วนคนที่กำลังร้องไห้ถึงกับตัวแข็งตัวความตกใจนี่เขากำลังถูกจูบ episode 11อะอือพอเริ่มที่จะตั้งสติได้เทลก็ขัดขืนอีกครั้ง แต่ความรู้สึกแปลกใหม่มันทำให้หัวใจของเขาเต้นระส่ำไปหมดจูบที่ดูหิวกระหายของคนตรงหน้ามันทำให้สติของเขาเริ่มเลือนราง อืมม อย่างจงครางในลำคอออกมาอย่างพอใจเมื่อลิ้นเล็กของคนที่ดิ้นขัดขืนเมื่อกี้ตอบสนองตัวเองกลับอย่างอ่อนหัด แต่ในใจของเขาก็รู้สึกขัดแย้งบางอย่างประหลาดเด็กคนนี้ ไม่ควรดูใสซื่อขนาดนี้สิ ทั้งที่ปั่นหัวผู้ชายเป็นว่าเล่นขนาดนั้น หรือนี่จะเล่นบทใสซื่อบริสุทธิ์เพื่อให้เขาตายใจกันนะก๊อกก๊อกแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่าง จะจบลงเพียงแค่นั้นหลังจากที่มีเสียงเคาะประตูจากด้านนอกดังขึ้นหยางจงยอมเป็นฝ่ายผลักเทลออกแม้จะรู้สึกไม่พอใจคนที่มาเยือนเวลานี้มากแค่ไหนแต่เขาก็ยอมเดินไปเปิดประตูดีๆส่วนเทลพอได้สติหน้าก็แดงระเรื่อขึ้นอย่างเขินอายมีอะไรพอเปิดประตูออกเห็นหน้าของหัวหน้าพ่อบ้านหยางจงก็ถามอย่างหงุดหงิดทันที ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาขัดจังหวะเวลาของนายท่านทั้งสองแต่คุณเฟยหลานให้ผมมาเรียนนายท่านว่า รอนายแล้วครับ หยางจงพยักหน้าเข้าใจก่อนเขาจะหันกลับไปมองเทลที่ยืนหน้าแดงเหมือนลูกสตรอเบอรี่สีแดงสดไปกันเถอะ คะครับไปไหน เทลถามอย่างเลื่อนลอยเพราะตอนนี้ในหัวของเขามันคิดแค่เรื่องจูบที่ตัวเองเพิ่งเจอมา ไปกินข้าวไงอ่ะ ออกกินข้าว เทลที่ตอนนี้ดูยังมีสติไม่ครบถ้วน ทำให้หยางจงถึงกับแอบขำออกมาก่อน จะรีบหุบยิ้มไปแต่ท่าทางของทั้งคู่ตอนนี้อยู่ในสายตาของหัวหน้าพ่อบ้านเก่าแก่ตลอดเวลา ไปกันเถอะ เพื่อความแนบเนียนเพราะรู้ว่าตัวเองจับตาอยู่หยางจงเลยยื่นมือออกไปให้เทลจับตอนแรกเทลก็งงเล็กน้อย แต่พอมองไปที่พ่อบ้านก็เข้าใจทันทีอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าแม้กระทั่งพ่อบ้านก็คอยจับตาดูพฤติกรรมของเขาสินะ ครับ หยางหยางจะพาเทลไปกินข้าวเหรอครับคำพูดและสายตาที่เปลี่ยนไปของเทลทำให้หยางจงอดยิ้มไม่ได้เด็กคนนี้ก็ปรับตัวเร็วดีแฮะ ใช่ครับแล้วก็พาเทลไปแนะนำตัวให้คนอื่นรู้จักด้วย งั้นแบบนี้ทุกคนคงรอแน่แล้วเป็นเพราะอย่างนั่นแหละเทลบอกแล้วว่าอย่าแกล้งป่านนี้คงอื่นคงเกลียดเทลหมดแล้วดูเหมือนว่าเทลจะเล่นละครดีเกินคาดดีจนแม้กระทั่งตัวเขาเองยังอดที่จะขำไม่ได้ ใครกล้าเกลียดฉันจะไม่ให้มันมีลูกตาไว้มองด้วยความเกลียดชังอีก หากชอบนิยายวายสนุกๆฟังทุกวันแบบนี้กด Subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ
你的背叛让我无法呼吸，心如刀割，痛。